ไปดูเรื่องของการบินไทยกันบ้างนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางการบินไทยเนี่ยก็ได้ไปยื่นศาลล้มละลาย วันนี้ทางศาลล้มละลายนะคะ ก็รับคำร้องฟื้นฟูการบินไทย นัดไต่สวนอีกครั้งหนึ่งวันที่ 17 สิงหาคมค่ะ ย้อนไปดูถึงเหตุผลนะคะของศาลล้มละลายกลางที่รับคำร้องฟื้นฟูการบินไทยค่ะ จะก่อให้เกิดสภาวะการพักชำระหนี้หรือว่า Automatic Stay ตามมาตรา 90/12 ทันทีนะคะ ในรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันมีดังนี้ค่ะ ทางบริษัทการบินไทยเนี่ยมีทุนจดทะเบียน 26,989 ล้านบาท มีหนี้สินนะคะรวมกว่า 354,000 ล้านบาทค่ะ ส่วนสินทรัพย์ของการบินไทยมีอยู่กว่า 349,000 ล้านบาท ก็มีหนี้ที่ถึงกำหนดชำระนะคะวันที่ 21 พฤษภาคม รวมกว่า 10,000 ล้านบาท ซึ่งลูกหนี้หรือว่าการบินไทยเนี่ยนะคะอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ เหตุที่ศาลควรพิจารณาให้ฟื้นฟูกิจการก็คือ ธุรกิจการบินไทยมีพื้นฐานดี มีการประกอบธุรกิจมานาน แล้วก็ยังได้รับรางวัลต่อเนื่อง รวมทั้งก็ยังมีธุรกิจอื่น ๆ ที่สามารถสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ cargo ground service แล้วก็ catering นะคะ ปัญหาหนี้สินเกิดจากภาพรวมของอุตสาหกรรม ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศที่ตอนนี้มีการแข่งขันสูง สถานการณ์ของโรคโควิด -19 ที่กระทบกับธุรกิจการบิน การบินไทยปรับตัวไม่ทันกับสถานการณ์เพราะว่าอยู่ภายใต้กฎหมายหลายฉบับ หากไม่ได้ฟื้นฟูก็จะเสียหายต่อเจ้าหนี้ ลูกหนี้ พนักงานและเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ซึ่งทางบริษัทการบินไทยยังสามารถที่จะมีช่องทางในการฟื้นฟูได้อยู่ ก็อธิบายไว้ดังนี้นะคะว่า 1. ต้องปรับโครงสร้างหนี้ 2. ต้องเปลี่ยนการบริหารจัดการองค์กร แล้วก็ต้องมีการลดต้นทุน 3. ปรับปรุงเครือข่ายเส้นทางบิน และ 4. ปรับปรุงหน่วยงานธุรกิจที่เกี่ยวข้อง 5. ปรับปรุงเรื่องการหารายได้ ประกอบกับการยื่นคำร้องของบริษัทการบินไทย ถือว่าเป็นการยื่นคำร้องขอโดยสุจริตค่ะ เรื่องนี้นะคะหลังจากที่มีข่าวออกมาแบบนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะ หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการติดตามการดำเนินการการแก้ปัญหาของการบินไทยนะคะ วันนี้เนี่ยคุณวิษณุก็ให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะบอกว่า เมื่อศาลรับคำร้องตั้งแต่นาทีนั้น การบินไทยก็ได้ใช้พรบล้มละลายมาตรา 90/12 ทันที ซึ่งเจ้าหนี้จะไม่สามารถฟ้องล้มละลายหรือว่าทวงหนี้ได้อีกนะคะ ทางนี้การบินไทยก็ยังสามารถที่จะบินทำธุรกิจได้อยู่ตามปกติ แต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยการบินไทยถือว่าจะมีศึก2ด้านเลยค่ะ ก็คือด้านหนึ่งต้องไปเร่งในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะไปเพิ่มเรื่องของการประกอบกิจการตามปกติให้กลับมามีกำไร ซึ่งในส่วนนี้บอร์ดการบินไทยจะเป็นผู้ดำเนินการ ส่วนการฟื้นฟูนั้นก็เป็นเรื่องของผู้ทำแผน ต่อไปผู้ทำแผนจะเปลี่ยนมาเป็นผู้บริหารแผนบอร์ดการบินไทย จะมีบทบาทน้อยมากในเรื่องของการฟื้นฟู แต่ว่าอย่างไรก็ตามตามขั้นตอนหลังจากที่ศาลล้มละลายกลางรับคำร้องแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือกระบวนการในการไต่สวน โดยปกติจะใช้ระยะเวลาประมาณ 3 เดือน ต่อจากนั้นศาลก็จะมีคำสั่งว่าจะรับแผนนั้นไว้นะคะ นี่คือด้านกฎหมายค่ะ จากคุณวิษณุเครืองามที่วันนี้ก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะ มีข่าวออกมาล่าสุดเหมือนกันค่ะ หลังจากที่ก็เมื่อวานนี้นะคะ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการติดตามการดำเนินการของการบินไทยนะคะ วันนี้เนี่ยมีข่าวว่าคุณไพรินทร์ชูโชติถาวรค่ะ ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริษัทการบินไทย กับพลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิษยสรินนะคะ ประธานบริษัทการบินไทยแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ คุณประภาสคงเอียดผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจก็เปิดเผยกับทีมข่าวของ Workpoint Today นะคะ ให้ข้อมูลบอกว่าไม่มีอะไรที่ลาออกคือท่านพอจะได้รับตำแหน่งแล้วอาจจะลืมไปว่ามันมีกฎหมายของปปช. ห้ามผู้เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ถ้าไม่เกิน 2 ปีจะไปดำรงตำแหน่งใดๆไม่ได้ โดยเฉพาะในหน่วยงานที่ตนเองเคยกำกับ ทีนี้ท่านรัฐมนตรีไพรินทร์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และคุมการบินไทยอยู่ด้วย ประเด็นนี้ประเด็นเดียวไม่ใช่จะมีปัญหาว่าหลีกเลี่ยงหรือว่ากลัวนะคะ ส่วนเรื่องของกระแสข่าวว่าคุณไพรินทร์ไม่ค่อยพอใจบางอย่างหรือเปล่าก็เลยขอลาออกนะคะ คุณประภาสก็บอกว่าอันนี้ยืนยันได้เลยว่าไม่ใช่ค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ